สวีดัสสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องพ่อลูกขาเลาะ Official นะครับผมวันนี้ มาเลขที่ออกเลขเจ็ด ขออนุญาตรีวิวนะ ร้าน สุกี้อะไรโชคดีมี
นี่ อะไรชื่ออะไรลักกี้
ลัคกี้สุกี้นะครับ ชั้นใต้ดินห้างอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง ปิดตีสองแล้วเนี่ย มา ดูบรรยากาศวันนี้ วันนี้เราสั่งมาทีละน้อยก่อนนะ ดูวันนี้น้ำซุปมีให้เลือกนะครับ มีสามอย่างให้เลือกด้วยกัน เฮ้ย ได้แล้วผมทำหน้าปกหน่อย ขอทำหน้าปกหน่อยทำไม่ได้ เดี๋ยว ทำหน้าปกหน่อย วางก่อนดิ เอาใหม่ โอเค โอ้โห สดๆเลย
ไหนเออ
น้ำเดือดแล้วอะ อ่ะ
มันต้องเอาอะไรใส่ก่อน
ผักไง ผักลงเลย เย็นตาโฟก็จะเป็นนี่นะครับ ปลาหมึกกรอบของผมเลย ปลาหมึกกรอบอย่างละถ้วยหนึ่งชิ้น อ้าว ไม่ ไม่เด็ดอ่ะ ผักบุ้งอ่ะ ไม่เข้าใจ
เราต้องเด็ดด้วยเหรอ
เด็ดดิ ผักครึ่งหนึ่งอ่ะ
อันนี้มันใช่ผักบุ้งเหรอ
นี่ไง
โอ้โหมีอยู่แค่เนี้ย ใครกิน กินแบบยาวๆแบบคนกิน
มีอะไรอีก
โอ้
กุ้ง
เดี๋ยวค่อย
อ่า โอเค
รอให้ผักมันเนี่ยน้ำผักอันนี้ก่อน
รีวิว รีวิวกินให้ดี ให้ดูหน่อยดิ รีวิวกินให้ดูหน่อย รีวิวกินให้หน่อย
เดี๋ยวค่อยรอน้ำผักอันนี้ก่อนเขาบอกว่ากินชาบูต้องแบบให้น้ำผักมันไอ้นี่ก่อน ดูดความเค็ม
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี รู้ว่ามีอะไรบ้าง มีเยอะแต่ผมสั่งอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันชมพูชมพูไงไม่รู้อะ
ผมจะสั่งแบบเนี้ย แบบว่า ดูบรรยากาศในร้านนะครับ
แต่ว่ามันชมพูชมพูไงไม่รู้อะ
มาไม่เคยได้คิวเลยอะ คือมาไม่เคยได้คิวอะ แต่มาวันนี้ได้คิวอะ มาวันแรกไม่ได้คิวเลยครับ เดี๋ยวมาลองแบบเย็นตาโฟเขานะ ว่าเอ่อร้าน ลัคกี้ใช่ไหม ลัคกี้ สุกี้อร่อยไหม มามาลองกัน ผมลองน้ำซุปก่อนดีกว่า ว่าอร่อยแค่ไหน น้ำซุปแบบว่าตัวนี้ของอันนี้นะ แบบว่าเย็นตาโฟนะ น้ำจิ้มอยู่นี่นี่น้ำจิ้มเขาอะ น้ำจิ้มมีสองอย่างนะมี กวางตุ้งกับ ไหหลำนะครับ ร้านชื่อร้านว่าลัคกี้นะ ปิดตีสอง ดูที่อร่อยไหม ขอชิมก่อน ลวกๆแล้วขึ้นลูก
มันจะไม่เอามันจะไม่สุก
รสชาติก็ปานกลางนะครับ ไม่เท่าไหร่ไม่จัดเท่าไหร่ก็ ก็มี เนี่ย นะ เมื่อกี้ลองนี่นะ น้ำจิ้ม เย็นตาโฟก็ ปานกลางนะ นี่มาลอง น้ำน้ำดำเขาหน่อย ผมลองกินน้ำนะ นี่แบบ น้ำดำนะ
คนเยอะเยอะเนาะเขาไม่ใส่ไข่เหรอ
เดี๋ยว ตีให้หน่อย ชิมอยู่
ค่อยกินน้ำจิ้มแหละ มันก็เหมือนกันปะกวางตุ้งกับไหหลำ
นี่นะ เออเอา จะออกหวานๆนะครับ เนี่ย น้ำน้ำซุปเอ่อ ชาบูสุกี้เขาอะ จะออกหวานๆนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มนะครับ นี่ฮะ
มัน
อืม
อร่อยปะ
อร่อยน้ำจิ้มอร่อย
เอาผสม
กวางตุ้งอร่อยอืม ออกเปรี้ยวๆแบบ
ผสมกัน
อืมลองดู ตัวนี้จะติดหวานหน่อยนะครับไอ เนี่ย
อืมผสมกันอร่อยอ่ะ
น้ำ น้ำซุปอะ จะออกหวานนิดนึงนะ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
ก็เด็กทานได้นะครับ
อุ้ยอร่อยอ่ะ
อืมลองให้ลูกรีวิว รีวิวลูก เป็นไง เป็นไง
อร่อย
ได้ไหม
ค่อยถ่ายเพื่อนในหัว
อืม อืม ท่านผู้ชม
ทำไมรสชาติมัน
น้ำจิ้ม อร่อยอะ
โอ้แต่แต่แต่หนูจิ้มเยอะแล้วมันเผ็ดนะ
แต่น้ำจิ้มเขาอร่อยนะครับ ผมชอบน้ำจิ้มอะ
แต่หนูจิ้มเยอะแล้วมันเผ็ด
แต่มันก็เด็กทานได้นะ แต่ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้ขอผ่านดีกว่า
ถ้ามันติดชมพูชมพู
อ่าเนี่ยมัน อะไรเนี่ย เย็นตาโฟอะ แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมอะ ลองสั่งมาดูนะแต่ผมไม่ชอบอะ รีวิวตรงไปเปล่าวะ มีหลายน้ำซุปนะมีห้าน้ำซุปอะ ถ้าจะเอาแบบเอ่อแบบอะไรนะหม่าล่าเหรอ
ถ้าหม่าล่าน่าจะเผ็ด
หม่าล่า เพิ่มเงินยี่สิบเก้าบาท
ใช่เหรอ
ใช่แล้วก็น้ำซุปกระดูกอะไรอะ แบบ เข้มข้นอะ เดี๋ยวเขาไม่ได้เขียนบอกว่าจำกัดเวลานะ ไม่มีนะ
เผ็ด ร้อน
แต่ส่วนตัวนะผมส่วนตัวพ่อนะพ่อไม่ ไม่โดนอะตัวเนี้ยเย็นตาโฟอะยังไงไม่รู้อะ แต่โดนโดนตัวเนี้ย ถ้าเป็นได้อยู่ แต่จิ้มน้ำจิ้มลองดูนะ ว่าอร่อยไหม อืม อร่อย ถ้าทานน้ำจิ้มก็โอเคเลย เข้ากัน ถือว่าอร่อยนะ วันนี้ลูกเลิกงานนะครับก็เลยพามาทานหน่อย นี่ลูกสาวจ่ายนะ อ่ะท้ายคลิปแล้ว ดูคลิปนี้ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดแชร์ ทางช่องพ่อลูกขาเลาะ Official ด้วยนะครับสวัสดีครับ